สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทางอำเภอ
ครับ อำเภอเดชครับ
อำเภอเดชบ่
อำเภอเดชครับ
อยู่บ้าน
นาส่วงครับ
บ้านนาส่วง แยกนาส่วงเนาะ
ครับ แยกไฟแดงนาส่วง
อยู่กับ เจ้าของคอกพอดี สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อพ่อสุวรรณ สอดศรีครับ
พ่อสุวรรณบ่โอ้
ครับ
อายุหลายปานใดล่ะนี่
52 ครับ
52 ปี ยังหนุ่มๆ อยู่เลย หนุ่มเพราะว่าออกกำลังกายซุมื้อ ครับ ออกกำลังกายก็คือตัดหญ้า ตัดหญ้า เกี่ยวหญ้าให้งัว <laughs> คือหลายโตแท้งัวนี่ เหลือจักโตครับตอนนี้
ช่วงนี้ยังอยู่แปดโตครับ
เหลือแปดโต
ครับ
ทั้งงัวน้อยงัวใหญ่
ครับ งัวน้อยงัวใหญ่ ลูกมัน
รวมกันแปดโต เฮ็ดคอกก็ถือว่าเป็นคอกมาตรฐานเลยพี่น้องนะครับ อยู่บ่ไกลเด้ จากแยก สี่แยกไฟแดงนาส่วงนะครับ คันมาจากวารินก็ก่อนฮอดเนาะ
ก่อนฮอด
อยู่ขวามือ แนมเข้ามาเห็นหลายมื้อและล่ะนะครับ วันก่อนก็มาเห็นแต่หลานนะครับ เพิ่นบอกว่าลุงบ่อยู่ เพิ่นว่ามื้อนั้นก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวเอามื้อใหม่จั่งสิได้มาหา ที่แวะมาก็คือนี่พี่น้องเบิ่งติล่ะ มีแต่งัวแดงนะครับ โตใหญ่ๆ นะครับ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับ นี่เลี้ยงมาจักปีแล้วครับนี่
เลี้ยงมา 4 ปีครับ
4 ปี
4 ปี 5 ปีครับ
นับย้อนถอยหลังไป อย่าบอกได้ว่าซื้อตอนงัวแพงสุดๆ
ครับผม
ครับผม <laughs> ตอนโควิดบ่
ครับ
ตอนโควิดเด้เนาะ งัวแพงสุดๆ
โควิดครับ
โอ้ เป็นจังไดมาจังไดคือได้มาซื้องัวแพงเลี้ยงช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็เลยนั่งเล่นไปเล่นมาบ่มีอันงานทำนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากเลี้ยงงัว เทื่อมันได้
พอได้ขาย
พอได้ขาย พอได้อันมีงานเฮ็ด
เออ เพราะว่าเห็นมันเป็นราคา
เห็นเป็นราคาดี
ก็คิดว่ามันจะ ครับ แบบเป็นราคายาวเลย
ครับ
มันละบ่แม่นเนาะ
ครับ
มันเป็นราคาตอนเฮาซื้อเนาะ
มันเป็นราคาตอนเฮาก็ซื้อ
พอมาเข้าคอกเฮาปุ๊บ ได้จักเดือนมันลงหมด
มาเลี้ยงได้ปีเดียวครับ
ได้ปีเดียว บ่ทันได้ขายหยังเลยแม่นบ่ตอนนั้นนะ
บ่ครับ
โอ้ ซื้อจักแม่ตอนนั้นที่ว่าราคาแพงๆ
ซื้อมาสามแม่ครับ
สามแม่
ครับ
แม่ละประมาณ
แม่ละประมาณ 80,000 90,000 นี่ครับ
แม่ละ 8-9 หมื่น
ครับ
สมได้เลยอยู่บ่ตอนนั้นซื้อมา
สมครับ
สมได้เลย เป็นงัวทองก็มี งัวม่านก็มีแม่นบ่
มีแต่งัวท้องอ่อนครับ
โอ้ เป็นงัวม่าน งัวท้องอ่อนนะครับซื้อเข้ามา
ครับ
เออ นี่แม่นบ่แม่หลักที่ซื้อมาตอนนั้นนี่ ตัวนี้ลูกมันหรือแม่ที่ซื้อเข้ามาตอนนั้นครับนี่
ตัวนี้แม่ครับ อยู่ครับ
โอ้ ที่ซื้อเข้ามาตอนนั้นแม่นบ่
ครับ
ได้จักลูกละล่ะนี่
ได้ลูกสองตัวครับ
ได้ลูกสองตัว
ครับ
ราคาเด้ ตอนซื้อมาจำได้บ่นี่
ตัวนี้ซื้อมา 90,000 ครับ
90,000
ครับ
งัว 90,000 มันก็ใหญ่สมตอนมันแพงอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ถ้าพูดถึงตอนนั้นเนาะ ซื้อ ผู้ใดว่าซื้อ 90,000 ก็ได้ว่าถืกตอนนั้นแม่นบ่
ครับ
จังซี่แถมม่านอ่อนๆ อีกแม่นบ่ล่ะเออ
ครับ
แล้วก็แม่นี่บ่นี่ อีกแม่นึงนี่
บ่ครับ แม่นี่ลูกที่ซื้อมาติด
โอ้ ลูกมาเกิดอยู่คอกเฮาหรือติดมา
ติดมาครับ
ติดมาเป็นโคมมาเนาะ
ครับ
โอ้ ใหญ่ตัวล่ะ
ซื้อมาลูกเพิ่นน้อย
ครับ
อันเพิ่นยังน้อยๆ อยู่
เออ เออ เออ
ได้ขายแม่เพิ่นไป 50,000 ที่ผมว่า
โอ้ ซื้อโคม โคม ครับ ก็คือแม่เพิ่นกับ
แม่ลูก
กับลูกตัวนี้
ครับ
90,000 ที่อ้าย
บ่ครับ ซื้อมา 101,000 ครับ
โอ้ <laughs> ซื้อมา 101,000
ครับ
ซื้อมา 101,000
มาขายแม่เพิ่น 50,000 ครับ
ขายแม่ 50,000 เหลือลูกมันไว้
ครับ ครับ
โอ้ แล้วแม่มันก็บ่ได้ลูกอีกแม่นบ่อยู่กับเฮา
บ่ครับ ซื้อมาแป๊บเดียวก็ขายเลยนะ
โอ้ ซื้อมาแป๊บเดียวก็ขาย
ครับ
เป็นหยังคือได้ขายออกไวแท้
สมบ่ติดครับ
โอ้ มันสมบ่ติด
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องขาย
ครับ
50,000
ครับ
แล้วก็เอาลูกมันไว้แม่นบ่นี่
ครับ
ก็เห็นๆ ก็คือนั่นหลุบไปประมาณ 60,000 แล้ว
ครับ
แต่ว่าเหลือลูกมัน
ครับ
ถ้าลูกมันนะ คันเป็นตะกี้นี่ ตัวนี้ก็ได้แสนคือกัน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มันบ่ได้
ครับ
ก็บ่มีผู้ใดมาจีบเลยบ่นี่ ใหญ่ๆ แดงๆ จังซี่
บ่ครับ ครับ
บ่มีผู้ใดมาจีบเลย
เพราะว่าบ่ได้เว้าว่าขายนะครับ
โอ้ บ่ได้เว้าว่าขาย
ครับ
ก็คือสิเอาไว้เฮ็ดแนวแทนแม่มัน
ครับ
สมแล้วบ่ครับนี่
สมแล้วครับ
สมแล้ว
ครับ
ติดแล้ว
ติดครับ
โอ้ สมตัวใดไว้นะตัวนี้
31 ครับ
KF31 อุ้ย
ครับ
ออกมาคือสิเป็นตาเบิ่งนี่ คลอดเดือนใดนี่
ตัวนี้คลอดเดือนมกรา โอ้ย ธันวาครับ
ปลายปี
ปลายปี
โอ้ พอดี กำหนดคลอดปลายปี อุ้ย ครับ แม่ สูงเท่าใดนี่อ้ายนี่ ประมาณนี่ 160 กว่าได้บ่นี่
ประมาณ 155 บวก
155 บวก
ผมสูง 165 ครับ
สูงประมาณ 155 บวกเนาะนี่เนาะ
ครับ
โอ้ ใหญ่คักแหมพี่น้อง นี่ก็คือซื้อแม่กับลูกเพิ่นมา แม่เพิ่นสมบ่ติด อ้ายลาวขายไป 50,000 เหลือลูกมันตัวนี้ไว้ ก็ซ้ำว่าตัวนี้ซื้อ 60,000 เนาะ
ครับ
เออ ซ้ำว่างัว 60,000 ซะ แต่ว่ามันก็ท้องแล้วนะครับ อีกบ่โดนก็ออกมา มันก็สิหารลงไปเรื่อยๆ เนาะ 60,000 เนาะ
ครับ
เกิดได้ลูกสอง ลูกสาม
เพิ่นก็ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วล่ะครับนี่
ฮะ
ได้ลูกตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
โอ้ เป็นตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวผู้อยู่ข้างนั้นครับ
โอ้ ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว นี่ลูกสองในท้อง
ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นี่
ก็หารไปเรื่อย
ลูกตัวผู้เพิ่น
โอ้ ลูกตัวใดครับผสมไว้นั่นน่ะ ตัวนั้น ตัวถึก
ตัวถึกนี่ลูกออกฟอร์ดครับ
ลูกออกฟอร์ดบ่
ครับ น้ำเชื้อมาทีแรกเลยก็สมเลย
ใสตัวใด
นี่ครับ
โอ้ ตัวนี้บ่โอ้
ครับ
ใหญ่เติบแล้วตัวนี้ ลูกออกฟอร์ดอายุหลายปานใดแล้ว
อายุได้ประมาณปีนี่แหละครับ
โอ้ ประมาณปี
ครับ
อุ้ย สูงคือแม่เนาะ สูงหลาย สูงหลาย ใหญ่หนานำพี่น้อง ลูกออกฟอร์ดปีกว่า แล้วเฮาจะพัฒนาจั่งใดต่อนั่นน่ะ ออกมาเป็นตัวถึกแนวนี้
ว่าจะเอาไว้เบิ่งจักหน่อยนี่แหละครับ โอ้ บางทีมันเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ
อ๋อ เอาไว้เบิ่งเผื่อเป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ แล้วก็ยังมีไสล่ะอีก นี่บ่
แม่หนึ่ง
แม่หนึ่งอยู่นี่ อันนี้ก็ซื้อมาแม่นบ่ตอนนั้นแม่นบ่
ซื้อมาคือกันครับ
โอ้
แม่นี่ซื้อมา 80,000 ครับ
80,000 นี่คือตอนแพงเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนแพง
ตอนแพงแล้วให้ลูกจักตัวแล้วตอนนี้
ลูกตัวที่สี่เพิ่นครับนี่
นี่ตัวที่สี่
ครับ
เอาคือคูณแท้ เลี้ยงงัว 5 ปีได้ลูกสี่ตัว <laughs> ถือว่าคูณ
ปีละโต เติบอยู่ ปีละโต พอแต่คลอดออกมาได้ 3 เดือนเพิ่นก็สม
โอ้
ครับ
คูณอยู่ คูณอยู่แนวนี้ ซ้ำปีละโตเนาะ
ครับ
นี่ ซื้อมา 80,000 ลูกมันไปไสเบิดล่ะ
เป็นตัวผู้ก็ขายเบิดเลยครับ
ลูกผู้เบิด
ผู้เบิดทุกโตครับ
เธอคูณอยู่ให้ลูกถี่ แต่ว่าเธอนี่บ่คูณเรื่องให้ลูกตัวเมียเลย <laughs> โอ้ ห่วงลูก เอาก็ยังดีเนาะ พอได้ลดต้นทุนไปเนาะ ขายไปตัวละ 12,000 13,000 ก็พอได้ลดต้นทุนไปนะครับ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งบ่นี่
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกมันบ่หรือจั่งใดหรือซื้อมา
ลูกมันครับ
โอ้ ลูกมัน
ครับ
ลูกตัวใดนี่ ใหญ่อยู่เด้นี่
ตัวนี้ก็ตัวนี้ซื้อมาแหละครับ ตั้งแต่อันตัวน้อยเป็นลูกเพิ่น
อ๋อ ตัวนี้ก็ซื้อมา
ครับ
ก็แสดงว่าจริง ๆ แล้วตั้งแต่เลี้ยงงัวเฮาซื้อมาสี่แม่เนาะ แม่หนึ่งขายไปเนาะ ก็เหลืออยู่สามแม่
ครับ แม่ขายไปกับแม่นี่ กับแม่นี่ สามแม่
โอ้ ตัวนั้นมันติดมาเนาะผมก็ลืม
ครับตัวนั้นติดมา
เออ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ซื้อมาตอนนั้นครับนี่
90,000 ครับ
90,000 อีกแล้วพี่น้อง แปะแสนสุดโตเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ได้ลูกหลายตัวแล้วมั้ง
ลูกตัวที่สองเพิ่นครับ
โอ้ย ลูกตัวที่สองบ่นี่ ครับ โอ้ ห่วงลูก ห่วงลูก ลูกตัวที่สอง
คันอยู่กับเจ้าของมันจั่งบ่หวง คันมีคนมาอื่นมาหวง
ตัวแรกได้เป็นตัวถึกคือกันบ่ หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
โอ้ ตัวเมียบ่อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นได้ลูกตัวเมีย
แต่นะครับ ขายออกไปละ
ขายออกไปคือกัน
ครับ
ขายไปวังไวๆ นี่บ่ หรือช่วงใด
ขายไปได้ปีหนึ่งแล้วครับ
ขายไปได้ปีหนึ่งแล้ว
ครับ ขายตอนน้อยๆ แบบนี้เลย
ตัวเมียบ่
ครับ
ได้ราคาบ่
ขายได้ 15,000 ครับ
ขายได้ 15,000 เออ ก็ยังดีเนาะ
แบบนี้แหละครับพอแต่งัวพอแต่
ครับ
7-8 เดือนคือกัน 8 เดือนนี่แหละครับ ผม
ประมาณนั้นเนาะ ประมาณตัวนั้น ประมาณตัวนั้น 7-8 เดือนได้หมื่นกว่าๆ 14,000 15,000 ก็พอได้ลดต้นทุนนะครับ มาตอนนี้ อันนี้เด้ คือมาแดงดีคักแท้ ลูกตัวใดนี่
ตัวนี้ลูกอันของ 85ครับ
ลูก
KF85
ลูก85เนาะ
ครับ
ลูก85จักปีละนี่
งวดปีครึ่งครับ
คนละตัวกับตัวเมื่อกี้แม่นบ่หรือตัวเดียวกันเหรอเอาเพิ่นมาคือ
คนละตัวครับตัว
คนละตัวเนาะ
ตัวทุนออกฟอร์ด
โอ้ตัวนั้นออกฟอร์ดเนาะโอ้คนละตัวนี่คนละตัวนี่ป๊าดแดงแปด
ครับ เพิ่นเป็นลูกของแม่นี่
ใสนี่บ่
ครับ
เอาแม่นี่ แม่นี่เพิ่งมาจากคอกนี่
ครับ
เมื่อกี้มันกินหญ้าอยู่นั่นเนาะ
ครับ
ป๊าดงัวหรือช้างนี่ปัตตานีตัวนี้ <laughs> โอ้ยใหญ่แห้งพี่น้องนี่ นี่ลูกเธอบ่
ครับ
โอ้ป๊าดคืองามแท้แม่นี่ไอ้
หนาใหญ่ครับ
หนาใหญ่นี่ เป็นจังไดตะกี้บ่มีผู้ใดมาให้ราคาแน่บ่
เขามาให้อยู่ครับ มันหันราคาก็บ่ได้กันก็เลยบ่ได้ขายครับ
ตอนแพงบ่
ครับ
เขามาให้เท่าไหร่ครับนั่น
เขามาให้240,000ครับ
เขามาให้240,000
ครับ
แต่ว่าราคาบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้ขาย
ตรงกันเลยบ่ได้ขายครับช่วง
ใจเฮาอยากได้เท่าใดตอนนั้น
อยากได้260,000ครับ
260,000ขาดอยู่20,000เลยบ่ได้ขาย
ครับ
มันก็เลยติดคอกฮอดซุมื้อนี่
ครับติดทุกมื้อนี่
บ่คิดอยากขายในวันนั้นนะ
บ่ได้ขายเลยครับช่วงนี้
บ่ได้ขายเลย
เลี้ยงไว้เบิ่ง
เลี้ยงไว้เบิ่ง
ครับ
โอ้งัวหลายๆนี่เฮาได้ปลูกหญ้าบ่
ปลูกอยู่3ไร่ครับ
ปลูก3ไร่
ครับ เป็นแพงโกลา2ไร่
ครับ
กินนี่ไร่หนึ่งครับ
ข้างล่างมันก็แม่นบ่นั่นน่ะข้างล่าง
ครับ
เลยงัวไปมันน่ะ
ครับ
โอ้อันนั้นก็แม่น
ครับ
โอ้ยแม่นี่แม่พี่น้องนี่ เขามาให้240,000เจ้าของอยากได้260,000
ครับ
ก็เลยบ่ได้ไป แต่กะเฮาก็เลี้ยงเอาลูกมันเนาะ
ครับ
เกิดมาเป็นตัวเมียเนี่ยได้สักอีกสักสองตามตัวมันก็คุ้มแล้ว ที่ซื้อขายไปตอนนั้นเนาะ
ครับ
งัวมันก็บ่เป็นราคาโพดเนาะไอ้เนาะช่วงนี้เนาะ
งัวช่วงนี้มันบ่เป็นราคาครับมัน
รู้โตนผู้ซื้อมาตอนแพงสันดอกว่าคืออ้ายนี่
ครับ
ลงทุนไปหลายปานใดนี่เฉพาะซื้องัว
เฉพาะซื้องัวลงทุนไปประมาณ280,000ครับ
280,000
ครับ
เลี้ยงมาเอาตีจะ4 ปี 5 ปีเนี่ยแล้วขายที่เห็นเห็นนี่เป็นเงินสดๆที่เฮาได้มานี่
คิดไปสักประมาณ100,000ครับ
100,000
ครับ
เหลืออยู่180,000
ครับยัง
แต่ก็เหลืองัวหลายอยู่
ครับ
เออจังซี่ก็บ่ถือว่าขาดทุน
ครับ
คันสมาไล่เป็นแต่ละตัวนี่คันว่าสิขายมันก็ลุบคันขายเบิดเฮาลุบแล้วทันทีเลยแม่นบ่ตอนนี้
ครับมันขายเบิดรูปคือช่วงนี้
ขายปุ๊บหลุดปะลุบปั๊บ
ครับ เฮาต้องสู้ต่อไปนะครับ
ต้องสู้ต่อไป
ครับ
โอ้ย แต่ว่าได้มาเห็นงัวแดงงามๆ แนวนี้ก็มีแฮงใจพี่น้องนะครับนั่น ก็คือลางโตมันบ่ได้ราคากัน อ้ายลาวก็บ่ทันได้ขายนะครับ แล้วบักเถิกๆ นี่เด้ เถิกน้อยนี่ก็แม่นโตหนึ่งนี่ เถิกใหญ่แดงๆ อีกเมื่อกี้อีกโตหนึ่งอะ ลูกอี 200,000 นั่น ลูกอี 240,000 นั่นๆๆ เฮาสิขายอยู่บ่ครับ หรือจั่งใดนั่นน่ะ
ถ้าปีใหม่ก่อนครับ
โอ้ รอปีใหม่
ให้มันได้ราคา ลางเทื่อโครงการเพิ่นขึ้นมานะ
บ่ เผื่อมีโครงการดีๆ เนาะ ครับ หรือว่าราคามันกระเตื้องขึ้นมา
ครับ
นี่ก็โตหนึ่ง นี่ ทกนี่ก็โตหนึ่งที่ว่าสิเอาไว้เบิ่งก่อนแม่นบ่นั่น
ครับ
ตัวนั้นก็เป็นตัวเมีย ตัวเมีย หนึ่ง สอง สาม สี่ กับงัวน้อยนี่ ห้าโตเนาะ
ครับ คันตัวเมียห้าโต ตัวผู้สาม
โอ้ ตัวผู้สาม นี่
ครับ
ตัวนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปีใหม่ผู้ใดอยากได้แบบสีจัดๆ นะครับ เอาไปคุ้มฝูงกะพอเบิ่งอยู่เด้นี่ มันสูงดีไหม สูงได้แม่ ใหญ่ได้แม่ นี่บ่ทันเต็มเฟรมเนาะ
ครับ
ได้เลี้ยงหัวอาหารบ่ครับซุมื้อนี้
บ่ บ่ได้เลี้ยงครับ
บ่มีหัวอาหารเลย
หัวอาหารบ่มี แต่หญ้าครับ
หญ้าสด
ครับ
กับเฟือง
ครับ
โอ้ หญ้าสดกับเฟือง เดี๋ยวสิมุดเข้าไปเบิ่งบ่ โอ้
บ่มีไฟครับ
บ่เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวผมปลดให้
ครับ เดี๋ยวสิมุดเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ก่อน ตัวใดมันแคะ มันหวงลูกก็บ่ไปแล้ว เบิ่งแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ล่ะ 240,000 เขามาให้ สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย นี่ลูกมันนี่ นี่ ช่วงนี้บ่ทันขายแม่นบ่ครับนี่
ถ้าได้ราคา 18,000 นี่จะขายอยู่
โอ้ ช่วงนี้ได้ 18,000 ขาย
ครับ
โอ้ ได้ 18,000 ขายเด้อพี่น้องเด้อ มันก็
เอาไปคุ้มฝูง
ประมาณจักปีนะอ้าย
ประมาณปีครึ่งนี่แหละครับ
ปีครึ่ง เอาเบอร์โทรมา เบอร์โทรมา
080
080
488
488
5886
5886 เนาะ
ครับ
ตัวนี้เด้ บ่ทันว่า
บ่ครับ
โอ้ ตัวนี้บ่ทันว่า <laughs> มา สิพามาเบิ่งแม่มันพี่น้อง เผื่อผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงเด้อ นี่ นี่ นี่
แม่นี่เกือบซ้ำเลือดร้อยแล้วล่ะครับนี่
แม่นบ่
ครับ
เกือบซ้ำเลือดร้อย ลูกมันออกมาก็ซ้ำเลือดร้อยตัวเมื่อกี้นี่
ครับ เพราะว่าแม่นเป็นของ CY ลูก CY
บ่
ครับ
เขาก็บ่ได้ยาวเนาะ หรือว่าบ่ได้เฮ็ดเขาแม่นบ่ตะกี้
บ่ได้เฮ็ดเขาครับ โลนธรรมชาติ
เออ โลนธรรมชาติ บ่ได้ยาว อุ้ย แม่นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกมัน ไปพู้นแล้ว ไปพู้นแล้ว อ้ายไปพู้นแล้ว เดี๋ยวสิพาลงไปแปลง ปล่อยจังซี่บ่ ซุมื้ออยู่บ่
ครับ
พอได้รับวิตามินเนาะ พอได้ออกกำลังกาย ขังคอกหลายก็บ่ดี
เอาหญ้าให้กินแล้วก็ปล่อย บางเทื่อก็เอาหญ้ามาไว้กองข้างนอกให้กิน
กลางคืนเด้ เอาเฟืองบ่
คืนเฟืองครับ
นี่มาพี่น้อง ได้มาแล้วก็ตามมาเบิ่งคักๆ เลย ไสละตัว 18,000
พู้น
พู้น ไปไกลกว่าหมู่ ตัวนี้ห่วงลูกเนาะนี่ ตัวนี้ห่วงลูก เดี๋ยวสิไปไกล อุ้ย แสงไหมพี่น้อง หญ้าก็เอามากองให้จังซี่เลยบ่ ยามตัดมา
ครับ ตัดมามากองให้กินเลย อ้าว คือบ่กินล่ะ ออกมาทางนอกสิบ่ให้จับเลยเด้นี่บาด
บ่เป็นหยังครับนี่ เบิ่งโครงสร้าง เบิ่งสี เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันก็ถ่ายให้เห็นแล้ว นี่คืออ้ายลาวว่าคันได้ 18,000 ก็เอารถมาใส่ไปเลย ขาใหญ่ไหมอ้าย
ขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่สูงเนาะ
ครับ KF68 ลูกเพิ่น
KF68 ดำเบิดซุหม่องนะครับ ไข่ก็ดำนะครับ หูก็ดำ ได้ 18,000 อ้ายลาวขายนะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันขาย นี่ นี่ ตัวนี้บ่ทันขาย ว่าซะไว้เบิ่งก่อนว่าซั่น
ไปเพิ่นใหญ่ก่อน
ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ จั่งว่ากันเนาะ
ครับ
สิเอาไว้จนเป็นหนุ่มเลยบ่
ครับ
สิเอาไว้จนเป็นหนุ่มเลย
ครับผม
เบิ่งว่าสิเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ว่าติ
ครับ
เป็นจั่งใดพี่น้อง พามาเบิ่งนะครับ <laughs> อ้ายลาวซื้องัวตอนแพงนะครับ ขายไปก็ได้ซ้ำประมาณแสนหนึ่งนี่แหละนะครับ ลงทุนไปประมาณ 280,000 นะครับ ซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ แต่ว่าที่เหลือนี่ก็ มันก็ออกแม่แผ่ลูกมาเนาะ ก็ถามว่าขาดทุนบ่ มันก็บ่ทันได้หลุบแล้ว เพราะเฮาบ่ทันได้ขายเบิด
ครับ
แต่ว่าท่านขายเบิดนี่เฮาหลุบอยู่บ่นี่ ได้อยู่บ่ 180,000 นี่ เบิดนี่
ผมว่าบ่ได้หรอกครับ
<laughs> บ่ได้เฮาก็เก็บไว้ซั่นเนาะ
ครับ
บ่ขายซั่นนะเนาะ ขายแต่ตัวผู้เนาะ
ครับ
โอ้ เอา ขอบคุณหลายๆ
ครับ ได้ ครับผม
ฟังเรื่องเล่า ฟังประสบการณ์ของคนที่ซื้องัวตอนแพงมาเลี้ยงเนาะ ในเมื่อมันบ่เป็นราคา เฮาก็เลี้ยงต่อไป
เฮาซื้อตอนตาม มันงัวมันเป็นกระแส
ครับ
มันแพง เฮาก็ซื้อตามกระแส เฮาก็บ่คิดว่ามันจะลงไวปานนี้นะครับ
ก็เอาออกบ่ทันนำ
ครับ
เฮาก็บ่ได้ว่าแบบซื้อมาขายไปเพราะว่าถ้าคันซื้อมาขายไปนี่เฮากำไรหลายแล้วตอนนั้น
ครับ ซื้อมาขายไปกำไรครับ
แม่นบ่ แต่ว่าเฮาต้องซื้อมาเลี้ยง
เฮาซื้อมาว่าเลี้ยง ว่าจะซื้อมาแพร่พันธุ์มันน่ะนะครับ
แพร่พันธุ์เนาะ
ครับ
มันก็มาเป็นอีกแบบหนึ่งซะ ราคาก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจกันต่อเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ ผม ขอบคุณครับ
นี่แหละพี่น้อง ก็พามาเบิ่งนะครับ นี่วิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัว บ่ฮู้ บ่มีอีหยังที่จะมาพยากรณ์คืออากาศได้เลยว่าราคามันสิขึ้นสิลง <laughs> ส่งตรงจากหัวใจนะครับ สามแม่ 280,000 นะครับ ขายได้ประมาณแสนหนึ่งนะครับ เหลือทุนประมาณ 180,000 สองงัวเหลือหลายเด้พี่น้อง บัดตอนนี้นะครับ บัดตอนนี้เกิดมันออกมาเป็นตัวเมียนี่ ปีหน้าก็บ่แม่นอีกห้าตัวหกตัวพุ้นบ่
ครับ
สิออกมาเนาะ พ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับ มีความสุขหลายๆ สำหรับคนมักงัวนะครับ สวัสดีครับ